เขา อย่างนี้เรียกว่าไม่มีคำถาม เรารู้เอง อะไรก็ตามถ้ามันเกิดจากกายจากใจไม่ต้องมีคำถาม ถ้าเรามีความรู้เป็นหลักเฉลยแล้ว ตอบได้ ตัวรู้ตัวนี้เป็นของใคร เป็นของผู้รู้ เป็นหญิงเป็นชายไหมไม่เป็นเป็นคนหนุ่มคนแก่ไหมไม่เป็น เป็นนักบวชเป็นฆราวาสไหมไม่เป็นเป็นของใครเป็นของผู้รู้ เป็นของผู้รู้ ใครรู้เป็นของผู้นั้น นี่ภาวะที่มันเป็นสัจธรรม ไม่มีคำถามเลย ทำยังไงเราจึงจะตั้งต้นที่ตรงนี้ได้ ถ้าตั้งต้นที่ตรงนี้ได้ก็ไปได้ เดินด้วยลำแข้งตัวเองได้ วิชากรรมฐานเป็นวิชาที่ พอเพียงกับตัวเองช่วยตัวเองเป็น จึงควรที่จะศึกษาเรื่องนี้กัน ไม่ใช่ความรู้ ความรู้เรามีเยอะแยะเลย มากมาย แต่ว่าการกระทำให้มันเกิดขึ้นให้มันมีเนี่ย มันไม่ใช่ความรู้ เรียกว่าวิชากรรมฐานที่ตั้งของการกระทำให้มีการกระทำเกิดขึ้น เวลาเรารู้สึกตัวอยู่เช่นมันคิดไปหลงไปเราก็รู้สึกตัว เราได้สอนจิตสอนใจเรา เวลามันทุกข์ก็รู้สึกตัว ในอะไรก็ตามมีความรู้สึกตัวก็ไปเกี่ยวข้อง ให้มันเต็มไปหมดเลย ให้มันมากจนมาหารู้ ถ้าจะถามว่าเวลานี้ เราเกิดมาถึงชีวิตปุนนี้ ภาวะที่รู้กับภาวะที่หลงอันไหนมากกว่ากัน ทุกคนก็คงตอบได้ บางทีเรามีจิตใจ เราพึ่งจิตใจไม่ได้ ไม่มั่นใจตัวเอง บางทีก็ ก็ไม่มั่นใจตัวเอง ไม่รู้จะเป็นยังไง มันอันตราย เพราะอะไร เพราะเราไม่เคย ไม่เคยสอนตัวเรา เช่นจิตมันคิด มันคิด คิดที่ไม่ได้ตั้งใจเคยสอนไหม เอาเป็นตัวเป็นตนหรือ หรือว่าเวลามันโกรธ เอาเป็นตัวเป็นตนหรือ จริงไหมมันโกรธว่าเป็นตัวเป็นตน แล้วกูได้โกรธตายก็ไม่ลืม เป็นอย่างนั้นเลยไม่ใช่เลย ภาวะที่โกรธไม่ใช่จิตเป็นอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับจิตพอเราเห็นมันทุกข์เราไม่เป็นผู้ทุกข์ เห็นมันโกรธเราไม่เป็นผู้โกรธเห็นอะไรก็ตามไม่ได้เป็นผู้เป็นไปตามเขา ภาษาพุทธเจ้าว่ากายสว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เวทนาที่สุขที่ทุกข์ก็ไม่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา จิตที่มันคิดไป คุมไล่คุมดีฟูฟูแฝแฝมันก็เป็นจิตไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อย่าไปเอามาเป็นตัวเป็นตนให้รู้สึกตัวไป เมื่อถูก มีความรู้ตัวไปเกี่ยวข้อง กับอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับกายกับใจเรานี้ มันก็เป็นบทเรียนเหนือตัวบทเรียนที่เกิดจากสภาพเช่นนี้ เป็นบทเรียนที่ประสบการณ์ของการกระทำของเรา สัมผัสดูแล้ว สัมผัสความรู้ความหลงดูแล้วสัมผัสความทุกข์ความไม่ทุกข์ดูแล้ว สัมผัสกับความโกรธความไม่โกรธลองทำดูแล้วมันทำได้ เรื่องมันก็ไม่มาก เช่นความโกรธแทนที่จะไปด่ากัน มันก็ไม่ได้ด่ากันเพราะมันไม่ใช่ เราเคยเสียเปรียบความโกรธ เสียเปรียบความทุกข์ บางทีเพียงคิดขึ้นมาก็ทุกข์แล้ว นอนไม่หลับน้ำตาร่วงน้ำตาไหล เกิดจากความคิด นั่นไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น ความคิดเฉยๆถ้าเราไม่รู้มันก็ยิ่งใหญ่ คิดขึ้นมาแล้ว ฆ่าตัวตายคิดขึ้นมาแล้วโดดน้ำตาย ฆ่าคนอื่นทำลายคนอื่นก็มีความคิดเฉยๆบางทีทำลงไปแล้วเสียใจเสียเปรียบความโกรธ เสียเปรียบความโกรธทำตามความโกรธ เสียหายมีมาก ถ้าเรามาเห็นมันตั้งแต่ต้นโอ้ เราก็รู้จักอันความโกรธไม่ใช่จิต มันเป็นอาการของจิต มันไม่ใช่จิต เหมือนหอประชุมแห่งนี้ จิตของเราเนี่ยเปรียบเหมือนหอประชุมแห่งนี้ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หอประชุมแห่งนี้ พระมาอยู่ก็ไม่ว่าญาติโยมมาอยู่ก็ไม่ว่า ใครมาอยู่ก็ไม่ว่าแต่ถ้าหอประชุมนี้มีคนดีมาอยู่ หอประชุมนี้ก็เป็นประโยชน์ ถ้าหอประชุมแห่งนี้มีคนชั่วมาอยู่ มันก็ทำให้สิ่งอื่นเสียหายได้ เช่นวันนี้เรามาจัดงาน แสดงธรรมปฏิบัติธรรม เป็นราชกุศลถวายแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หอประชุมอย่างนี้มีประโยชน์ หลวงตาขอเป็นส่วนร่วมในการนี้ด้วย แม้ได้ไม่มาที่นี้ก็ทำอยู่ประจำ วันหนึ่งวันหนึ่ง ได้บอกได้สอนเรื่องอย่างนี้ทุกวันทุก เวลาหลายคน ได้เปลี่ยนไป จากความหลงเป็นความรู้กลับไปจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์กลับไปจากความโกรธเป็นความไม่โกรธกลับไปพิสูจน์ดูแล้ว มันทำได้ เพราะนั้นอย่าไปเสียเปรียบมันความทุกข์อย่าไปเสียเปรียบความโกรธ ให้รู้ทันมันเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ แต่ถ้าเราไม่มีสติมันก็เปลี่ยนไม่เป็น จน ไม่มีทางออก เหมือนเราไม่มีตาไม่ดูไม่เห็น มันก็มืด เราจะมาเดินตาดู ตาไหนของเรา มันมาทางไหนก็รู้ รู้รอบรอบ เรียกว่ารอบรู้ มาเกิดทางตาก็เห็นเกิดทางหูก็เห็น เป็นภาวะที่เห็น ความรู้สึกตัวเป็นเป็นภาวะที่เห็น ไม่ใช่ภาวะที่เป็น เห็น เมื่อก่อนที่มีคนมาถาม การเจริญสติแบบการสร้างจังหวะมันเป็นการเพ่งไหม ถ้าไม่เพ่งมันจะทำได้ยังไงต้องเพ่งไหม เพราะว่าไม่ได้เพ่ง เหมือนกับ เหมือนกับ ดู ไม่เหมือนกับอยู่ ความรู้สึกตัวจริงมันเป็นภาวะที่ดู ไม่เข้าไปอยู่ ความรู้สึกตัวมันเป็นครั้งเหมือนกับ รู้อย่างนี้ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง รู้ รู้สิบสี่รู้ รู้เนี่ยไม่ใช่ไปอยู่ ไม่ใช่ไปอยู่นะ ภาวะที่รู้มันไปเข้าไปอยู่มันเห็นเนี่ยมันมันดูอย่างนี้ รู้แล้ว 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 มันรู้สั้นๆมันไม่มีค่าก็ว่ารู้แล้วมันจบแล้ว อย่างนี้ไม่ใช่ไปเพ่ง แม้แต่ลมหายใจก็ไม่ใช่ไปเพ่ง รู้ ภาวะที่รู้มันง่ายๆเบาๆมันเป็นความเบาที่สุดกับการใช้ชีวิต ภาวะที่รู้เป็นภาวะที่ทำให้หนักเป็นเบา ได้ ถ้ามันโกรธรู้สึกตัวเบาแล้ว เห็นมันโกรธเบาแล้วถ้าเป็นผู้โกรธหนักแล้ว ลองดูสัมผัสดู จะรู้สึกว่า เลือกเป็นชีวิตที่เลือกเป็น เลือกได้ เช่นพูดว่าบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้ไม่แข่งได้เราทำเอา เราเลือกเอาได้ อะไรที่มันไม่ดีเช่นความหลงมันไม่ดีเราก็เลือกได้เป็นตัวรู้ตัวภาวะที่รู้เข้าไป ความหลงแท้ๆถ้ามันเกิดความรู้ มันเลือกได้มันเปลี่ยนได้ นี่คือชีวิตเรา มันมีสมบัติอย่างนี้ เป็นคุณสมบัติของเราอย่างนี้ เรื่องอย่างนี้ต้องชวนให้ทำ ทุกคนต้องไปทำ เช่น